โครงการปรับปรุงระบบโครงข่ายไฟฟ้า หนึ่งร้อยสิบห้า กิโลโวลต์ กระบี่-ลำภูลา มีระยะทางตลอดแนวโครงการประมาณ แปดสิบสี่จุดเจ็ด กิโลเมตร โดยมีจุดเริ่มต้นที่สถานีไฟฟ้าแรงสูงกระบี่ จังหวัดกระบี่ เชื่อมโยงไปยังสถานีไฟฟ้าแรงสูงลำภูรา จังหวัดตรัง โครงการนี้เป็นโครงการปรับปรุงแนวสายส่งไฟฟ้าเดิม ที่มีอายุการใช้งานยาวนานกว่า ห้าสิบ ปี จึงมีความจำเป็นที่จะต้องปรับปรุงระบบสายส่งที่อาจเริ่มมีการเสื่อมสภาพตามอายุการใช้งาน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและความมั่นคงของระบบ โดยไม่มีการเปิดพื้นที่ใหม่ มีช่วงที่พาดผ่านพื้นที่ป่าอนุรักษ์เพิ่มเติม หรือป่าซี ในเขตป่าสงวนแห่งชาติ ป่าช่องศิลา และป่าช่องขี้แรด เป็นระยะทาง สามร้อยหกสิบ เมตร ในการปรับปรุงระบบโครงข่ายไฟฟ้าของโครงการ ส่วนที่พาดผ่านพื้นที่ป่าอนุรักษ์เพิ่มเติมหรือป่าซี จึงต้องจัดทำรายงานผลกระทบสิ่งแวดล้อมเบื้องต้น เพื่อประกอบการขออนุญาตใช้ประโยชน์พื้นที่จากกรมป่าไม้ ทั้งนี้เป็นไปตามมติคณะรัฐมนตรี เมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ แนวระบบโครงข่ายไฟฟ้า ส่วนที่พาดผ่านพื้นที่ป่าอนุรักษ์เพิ่มเติม ระยะทาง สามร้อยหกสิบ เมตร อยู่ในเขตท้องที่ตำบลทรายขาว อำเภอคลองท่อม จังหวัดกระบี่ สภาพปัจจุบันของพื้นที่ ในระยะ ยี่สิบห้า เมตร จากกึ่งกลางแนวเขต ระบบโครงข่ายไฟฟ้า เป็นทุ่งหญ้า ส่วนพื้นที่ศึกษาในระยะ ห้าร้อย เมตร เกือบทั้งหมด เป็นพื้นที่เกษตรกรรม ประเภทปาล์มน้ำมัน และยางพารา และมีพื้นที่บางส่วน เป็นพื้นที่ป่าไม้ และทุ่งหญ้า โดยพื้นที่ดังกล่าว อยู่ห่างจากชุมชนและบ้านเรือนราษฎรมากกว่า หนึ่ง กิโลเมตร สภาพภูมิประเทศ ตามแนวเขตระบบโครงข่ายไฟฟ้าของโครงการ ส่วนที่พาดผ่านพื้นที่ป่าอนุรักษ์เพิ่มเติม หรือป่าซี เป็นที่ราบเชิงเขาและเนินเขา ในการเดินทางเข้าถึงพื้นที่โครงการ ส่วนที่พาดผ่านพื้นที่ป่าซี สามารถใช้ทางลำลองที่เชื่อมจากถนนเพชรเกษมได้สองเส้นทาง ลักษณะเป็นทางลูกรัง ระยะทางประมาณ สามจุดสี่ กิโลเมตร และ สองจุดแปด กิโลเมตร ตามลำดับ โดยโครงการจะใช้เส้นทางที่ไม่ผ่านชุมชนและบ้านเรือนราษฎร เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดผลกระทบจากการขนส่งในช่วงก่อสร้าง สำหรับขั้นตอนในการก่อสร้างของโครงการ จะเริ่มจากการรื้อถอนเสาไฟฟ้าเดิม ซึ่งเป็นเสาคอนกรีต โดยใช้รถแบ็คโฮและใช้รถบรรทุกขนาดเล็ก ขนเศษวัสดุออกไปจัดการนอกพื้นที่ จากนั้นจึงทำการก่อสร้างเสาใหม่ ซึ่งจะอยู่ในเขตป่าอนุรักษ์เพิ่มเติมเพียงหนึ่งต้น และมีเสาที่อยู่หัวท้ายนอกเขตพื้นที่ป่าอีกข้างละหนึ่งต้น ระยะห่างกัน สามร้อยสามสิบ เมตร โดยพื้นที่ก่อสร้างเสาแต่ละต้นจะใช้พื้นที่ประมาณ สองร้อยหกสิบ ตารางเมตร หรือ หกสิบห้า ตารางวา และใช้ช่วงเวลาสั้นๆในการก่อสร้างฐานราก ไม่เกิน สิบสอง วัน ทั้งนี้ในขั้นตอนการก่อสร้างและดำเนินงานโครงการ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย จะควบคุมดูแลและป้องกัน ไม่ให้เกิดผลกระทบต่อทรัพยากรและสิ่งแวดล้อม หรือเกิดผลกระทบน้อยที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ โดยจัดให้มีมาตรการในการป้องกัน แก้ไขผลกระทบสิ่งแวดล้อม และมาตรการในการติดตามตรวจสอบผลกระทบที่มีประสิทธิภาพ และเป็นไปได้ในทางปฏิบัติ และเป็นที่ยอมรับของประชาชนในชุมชนท้องถิ่น ซึ่งในขั้นตอนการศึกษาและจัดทำรายงานผลกระทบสิ่งแวดล้อม เบื้องต้นของโครงการ ก็ได้จัดให้มีกระบวนการการมีส่วนร่วมของประชาชน ในรูปของการนำเสนอข้อมูลข่าวสารโครงการ และการจัดประชุมรับฟังความคิดเห็นของผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย และประชาชนในพื้นที่ใกล้เคียงเป็นระยะระยะ ส่วนในขั้นตอนการก่อสร้างและดำเนินงานโครงการ ได้จัดให้มีช่องทางในการสื่อสาร ระหว่างโครงการกับประชาชนที่สะดวกและเหมาะสม รวมทั้งมีช่องทางในการร้องเรียนกรณีที่พบปัญหาจากกิจกรรมการก่อสร้างและดำเนินงานโครงการอีกด้วย